เอาละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
น้องกาย
วันนี้ทั้งวันนะฮะเรายังอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่แล้ว
ใช่วันนี้ทั้งวันเราไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่า
เพราะว่าหนาวมากข้างนอก
เราก็เลยจะไป
นี่ยังไม่แน่ใจว่าจะได้เล่นหิมะหรือเปล่าข้างนอกมันแบบติดลบเยอะมากเลยแล้วมันหนาว
เมื่อกี้หนูชวนปาไปเล่นสโนว์แมนแล้วอะ
เมื่อคืน-14
โอ้โหมันแบบว่า หนาวแบบสุดๆตอนแรกว่าจะขึ้นเขาไปเล่นหิมะเปลี่ยนใจดีกว่ามันหนาวเกินไปตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมโอกุฮิ
หนู
โอคุฮิดะนะคะ
ดะนะคะ
โอ้กู
การ์เด้น
การ์เด้นนะคะเดี๋ยว ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะเกสค่ะ
แช่ออนเซ็น
เซออนเซ็นซึ่งต้องบอกก่อนว่าบ่อเนี่ยเขาเปิดเป็นเวลานะก็คือเปิดเอางี้เปิดตลอดนั่นแหละยกเว้นแค่ช่วง 9 โมงถึงเที่ยงเขาจะทำความสะอาดบ่อ
แช่
และ ตอนนี้คือเที่ยงพอดี บ่อออนเซ็นเปิดแล้วก็น่าจะเป็นจังหวะที่คนน้อยที่สุดเพราะว่าแขกใหม่ยังไม่มาแขกเก่ากลับไปหมดแล้วแต่เราอ่ะนอน2
ใช่เพราะแขกใหม่เช็คอินยัง
คืนเราก็จะ ได้ คนน้อยที่สุดทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายถ้าเกิดไม่มีคนแต่ถ้ามีคนปุ๊บเราจะรักษามารยาทนะเราจะไม่ถ่ายนะคะโอเคนะงั้นไปลุ้นกัน นี่ให้ดู บรรยากาศด้านนอกของ รีสอร์ทของเรานะคะนี่มีน้ำตกแน่มองไปไกลๆนะคะหิมะตอนนี้ไม่ได้ตกแต่ว่ามันมีตกสะสมไว้จำนวนหนึ่งไม่ได้หนามาก
บาง
เดี๋ยว
บางกระติด
เอาละ
หนูก็จะเลย
ส่วนออนเซ็นของที่นี่นะคะก็จะอยู่ชั้น
สอง เอ้ยหนึ่ง
2 ชั้น1ชั้น1ค่ะ แล้วที่นี่เนี่ยพิเศษก็คือว่ามีออนเซ็นแบบ
ใช่
outdoor ด้วย
เอาดอแบบรวมด้วย
เป็นรวม
ซึ่งเราจะเห็นกันหมดเลยไหมคะแก้ผ้าไหม
เขามีถ้ารวมเขามีชุดให้ใส่ทั้งชายและหญิงค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปนัดเจอกันที่บ่อรวมที่ outdoor นะคะ
ใช่ข้างนอกค่ะ
ทำไมหนู
กายแช่ออนเซ็นเป็นไหม
เป็น
เป็นเหรอ
เมื่อวาน
หนูชอบไหม
หนูชอบมากเลยตรงเอาดออ่ะ หนูเนี่ย
กุมไข่อย่างเงี้ยเหรอไข่ดำหน้ากุมไข่
ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวน้องกายต้องบอกนะว่าเคล็ดลับในการลงทำยังไงอะไรอย่างนี้นะ
อาน้ำรูปขาก่อน
น้ำขาต้องปรับตัวก่อน
ไม่หนูไม่เลยหนูเอาโกยน
แต่ที่เนี่ยน้ำไม่ร้อนมากที่นี่แบบ
ไป ตอนนี้เราเข้ามาฝั่งผู้ชาย ก็จะตอนนี้เราเข้ามา ฝั่งผู้ชายก็จะมีที่ให้ตั้งเก็บเสื้อผ้าแต่ว่าบริเวณนี้จะมีให้แต่งตัวออนเซ็นของญี่ปุ่นเนี่ยต้องแก้ผ้าจนหมดเลยนะ แก้ผ้าจนแบบไม่เหลือสักชิ้นเลยดังนั้นใครอยากเห็นน้องกายแก้ผ้า <laughs> ก็เราอาจจะถ่ายไปได้บางช่วงนะคะก็แต่ว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายบริเวณที่ไม่มีแขกเลยแล้วกันเนาะแล้วก็เป็นบ่อรวมออนเซ็นแล้วกันเข้ามาในบ่อออนเซ็นก็จะมีเป็นที่อาบน้ำอย่างนี้กายอาบน้ำโป๊อยู่อีกฝั่งหนึ่ง นะคะ ทีนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่แช่ออนเซ็นค่ะ ตอนนี้น้องกายลงไปแช่แล้วร้อนไหมครับ
รอนิดหน่อย
ร้อนหน่อยนะ เดี๋ยว ตรงนี้เนี่ยมันจะร้อนที่สุดบ่อข้างในแต่ว่า
ใช่ บอกข้างนอกจะไม่ร้อนแล้ว
บ่อข้างนอกจะไม่ร้อนแต่ว่าวิวจะสวยกว่ามันก็ร้อนกันแต่ข้างนอกเดี๋ยวนี่คือ บ่อด้านนอกนะคะ ที่เป็น outdoor ก็จะ สวยงามอีกแบบค่ะ ความพิเศษของที่นี่ก็คือว่าพอเป็นบ่อรวมก็จะมีให้เปลี่ยน แบบนี้อ่ะนุ่งผ้าก่อนเดี๋ยวขอนุ่งผ้ากันนะ โอ้โห ตอนนี้กายหันมาสิโอ้ยหนาวหนาวตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สระ
อันนี้อุ่นไม่ร้อนเลย
รวมแล้ว บรรยากาศลอยรวมนะคะ ทางสบายทีนี้สาวๆก็ยังไม่มาเลย เนาะเพราะว่าหม่าม้ากับ
ต้องมัวสระผมอีก
แม่แอนกับน้องเกด
ต้องรอ
เป็นผู้หญิงด้วยอาจจะช้าหน่อยของเราเป็นผู้ชายก็เร็วหน่อย ทีนี้ คือไม่น่าไปล้างหัวมันเลยอ่ะเนี่ย ทำให้มัน <laughs> คือตอนนี้มันนะมันจะกลายเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ย
จะกลายเป็นน้ำแข็ง
คือผงเป็นผมเป็นอะไรพวกเนี้ยน้ำเย็นมากเลยเอาแปะหูหน่อย <laughs> นี่ต้องเอาน้ำร้อน
หนูไม่ต้องเอาแปะหู
น้ำร้อนลูบหัวหน่อยมันไม่ไหว
เพราะหนูไม่ได้ไอ้นี่เลยหนูแค่ล้างตัวเฉยๆ
นะ
แค่ล้างตัวเฉยๆ
ล้างตัวเฉยๆ โอ้ คือต้องบอกไงดี ชอบมากเลยในการแบบแช่ออนเซ็น แบบ outdoor เนี่ย คือหน้าตรง เรียกไงตรงบริเวณตั้งแต่คอเป็นขึ้นไปเนี่ยมันจะฟินด้วยอากาศหนาวแต่มันไม่หนาวมาก ยกเว้นวันนี้นะวันนี้ไม่น่าไปล้างหัวมันเลย <laughs> ล้างหัวมาน้ำก็เย็นเลย
กลางคืนยังดีกว่าเยอะอ่ะ
กลางคืนยังดีกว่าเลยเหรอ
กลางคืนมันไม่หนาวเท่านี้
เหรอ เราจะแช่วันนี้เราจะแช่น้ำจนเปื่อยเปื่อยเปื่อยไปเลย มันมีความสุขมาก
ให้แก่ ไปเลยแก่เลย
แก่เลยแก่ละ ตอนนี้ใครมาดูสิใครมาคะ
หนู
น้องเกดมากายเล่นน้ำเอากระบวยมาทำไมกาย
กระบวนมาจากไหนอะ
เอากระบวยมาจากโน่น
เราอยู่ตรงนู้นนะ
หนูไปอยู่ตรงนู้นดีกว่ามันอุ่นกว่า
ไม่เอาถ่ายวิดีโออยู่ตรงนี้
ไม่ร้อนเลยอ่ะ
แต่เดี๋ยวพอ
น้ำไม่ร้อนเนาะ
ไม่ร้อนอ่ะ
คือ ด้วยความอากาศมันเย็นมั้งทำให้น้ำมันไม่เนี่ย
<laughs> มันตัดกันดีมากเลยอ่ะข้างบนนี่แบบหนาวข้างล่าง
ฮะ <laughs> กายสนุกกับกระบวยใครไม่เคยเห็นน้องเกดอาบน้ำแม่แอนอาบน้ำนะเนี่ยวันนี้จะอาบไปโชว์นะ <laughs> ฟินไหมคะ
ถึงมาก
เนาะจริงๆมีเอาบ่อข้างหลังอีกนะ
มันเป็นบ่อเตี้ยๆเดินเอา
อ๋อเหรอแช่เท้าเหรอ
ไม่มีแช่ตัว
อ๋ออ่ะตรงนี้ก็ฟินดี ก็นี่ก็เป็น เขาเรียกออนเซ็น outdoor ออนเซ็นนะของโรงแรม Okuhida Garden นะฮะ
คือใครวิ่งมาตรงเนี้ยคือมันลงได้หมดเพราะว่าเขาต้องไปลงฝั่งนู้นมาก่อนไม่งั้นนะวิ่ง
อะไร
ไม่แต่พอเราแช่ข้างในห้องมาเสร็จใช่ปะ
เมื่อกี้นะป๊าป๊าถ่ายมานะมือสั่นยี
ปกติ
ปากสั่นเลย
อ่ะโอเควันนี้ก็พอหอมปากคอไม่อยากถ่ายเยอะนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
ใครที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย